ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลอยกันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสนะครับสนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ เบื้องหลังของเราวันนี้ยังคงอยู่กับภาพยนตร์เรื่อง Barbie
ครับ
Barbie เป็นหนังซึ่งมีเส้นทางการพัฒนามายาวนานมาก พอมีการประกาศสร้างตั้งแต่สมัย สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นเนี่ยเป็นโครงการที่เขาเคยกะทำไว้ที่โซนี่นะ แล้วก็จับพลัดจับผลูมาอยู่ที่ Warner แม้แต่นางเอกที่มารับบทบาร์บี้ตอนนั้นก็เริ่มต้นที่เอมี่ชูเมอร์สู่แอนแฮทเธอเวย์
อืม ครับ
ผู้กำกับก็มีการเริ่มต้นที่คนคนนี้อลิเซียโจนส์จนมาถึงผู้กำกับ Wonder Woman อย่างแพตตี้เจนกินส์
ครับ
จนสุดท้ายมาปักเสาธงไว้กับผู้หญิงเก่งคนนี้ครับเกรตาเกอร์วิกเธอก็มาร่วมเขียนบทร่วมกับสามีของเธอที่มีชื่อว่าโนอาบังบักนั่นเอง ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ร่วมกันเขียนบทตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดใหม่ๆ
ครับ
ถือว่าเป็นเส้นทางความท้าทายที่พวกเขาเก็บตัวในการบรรจงหนังเรื่องนี้ให้ออกมาจนสมบูรณ์แบบ
อืม ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะฮะถ่ายทำกันตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง
ใช่
นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะถ่ายทำอยู่ที่สตูดิโอ Warner Leavesden ที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ใช่
เรียกได้ว่าฉาก Barbie Land เนี่ยเซตขึ้นที่นั่นทั้งหมดเลยนะครับ จะมีก็แต่ช่วงที่บาร์บี้แล้วก็เคนเนี่ยเดินทางไปที่ลอสแอนเจลิสถึงจะถ่ายด้านนอกเป็นความตั้งใจของทางผู้กำกับนะครับ
ถูกต้อง
เพราะว่าเขาต้องการจะเซต Barbie Land เนี่ยให้ออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุดนั่นเอง
โอ้โห สุดยอด
นี่แหละฮะ และในวันนี้นะครับเรามีคลิปสุดพิเศษจากภาพยนตร์บาร์บี้มาฝากกันนะครับ ติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Hey, Barbie.
Yeah.
Can I come to your house tonight?
Sure. I don't have anything big planned, just a giant blowout party with all the Barbies and planned choreography and a bespoke song. You should stop by.
So cool.
Yeah. Okay. Bye.
Okay, bye. Goodbye.
Oh, hi, Ken.
<laughs> Hi. Yes, yes.
Hi, Barbie.
Yes.
Hi, Barbie.
Oh.
Barbie.
What's up, Ken?
This is a real rager, Barbie.
Thanks, Barbie. Gosh, this night is just perfect. It's perfectly perfect. Do you guys ever think about dying? I don't know why I just said that. I'm just dying to dance.
Something's weird today.
The choice is yours. Back to your regular life, or you can know the truth about the universe.
The high heel.
Supposed to want to know.
I don't. Get in!
You're doing this one.
There is no option one.
Barbie วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น